สวัสดีครับทุกคน เคยสงสัยกันบ้างไหมครับว่า ในโลกของเรามีสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำชนิดไหนที่มีจำนวนประชากรมากที่สุด และทำไมพวกมันถึงมีจำนวนมากขนาดนั้น สัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำเป็นสิ่งมีชีวิตที่น่าสนใจมาก เพราะมันสะท้อนให้เห็นถึงความอุดมสมบูรณ์ของระบบนิเวศ และเป็นดัชนีชี้วัดถึงสุขภาพของสิ่งแวดล้อม วันนี้ผมมีคำตอบที่น่าทึ่งมาฝากทุกคนในช่องสรุป ห้า จบใน หกร้อย วิครับ เพื่อนๆอาจจะมีทั้งที่เดาถูก หรือรู้อยู่กันก่อนแล้ว แต่รับรองว่าเพื่อนๆต้องได้ความรู้เพิ่มเติมจาก หกร้อย วิต่อไปนี้แน่นอนครับ ถ้าพร้อมแล้วเราไปดูกันเลยดีกว่าครับ มาเริ่มต้นกันที่ตัวอย่างที่ ห้า นะครับ นั่นก็คือคางคกคอมมอน คางคกที่พบได้ทั่วไปในยุโรปและเอเชีย ซึ่งเป็นหนึ่งในสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำที่มีการแพร่กระจายกว้างขวางที่สุดในโลก เพื่อนๆคิดว่าอะไรคือปัจจัยที่ทำให้คางคกชนิดนี้มีจำนวนมากขนาดนี้ ปัจจัยสำคัญที่ทำให้คางคกคอมมอนมีจำนวนมาก คือความสามารถในการปรับตัวเข้ากับสภาพแวดล้อมที่หลากหลายครับ คางคกคอมมอนสามารถอาศัยอยู่ในป่า ทุ่งหญ้า สวนสาธารณะ และแม้กระทั่งในเมืองที่มีแหล่งน้ำที่เหมาะสม นอกจากนี้คางคกคอมมอนยังเป็นสัตว์ที่มีอัตราการขยายพันธุ์ที่สูงมาก โดยตัวเมียสามารถวางไข่ได้ถึง สี่พัน ฟองต่อครั้ง ซึ่งทำให้จำนวนประชากรเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว และสามารถฟื้นตัวจากปัจจัยคุกคามต่างๆ ได้ ที่น่าสนใจคือคางคกคอมมอนยังเป็นสัตว์ที่ช่วยในการควบคุมแมลงศัตรูพืช และเป็นตัวบ่งชี้ถึงสุขภาพของระบบนิเวศ การมีจำนวนมากของคางคกคอมมอนจึงเป็นสิ่งที่สะท้อนให้เห็นถึงความอุดมสมบูรณ์ของระบบนิเวศในยุโรปและเอเชีย การอนุรักษ์คางคกคอมมอนจึงเป็นเรื่องที่ต้องอาศัยความร่วมมือจากหลายฝ่าย ทั้งรัฐบาล องค์กรอนุรักษ์ และชุมชนท้องถิ่นครับ เดินทางกันต่อมาที่ตัวอย่างที่ สี่ ครับ นั่นคือกบเขียว Green Frog กบที่พบได้ทั่วไปในทวีปอเมริกาเหนือ และเป็นหนึ่งในสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำที่มีจำนวนประชากรมากที่สุดในโลก เพื่อนๆรู้ไหมครับว่า อะไรคือสิ่งที่ทำให้กบชนิดนี้ประสบความสำเร็จในการขยายพันธุ์ สิ่งที่ทำให้กบเขียวประสบความสำเร็จในการขยายพันธุ์ คือความสามารถในการปรับตัวเข้ากับสภาพแวดล้อมที่หลากหลายครับ กบเขียวสามารถอาศัยอยู่ในแหล่งน้ำจืดได้เกือบทุกประเภท ไม่ว่าจะเป็นบึง หนองน้ำ หรือแม้กระทั่งสระน้ำที่มนุษย์สร้างขึ้น นอกจากนี้กบเขียวยังเป็นสัตว์ที่มีอัตราการขยายพันธุ์ที่สูงมาก โดยตัวเมียสามารถวางไข่ได้ถึง ห้าพัน ฟองต่อครั้ง ซึ่งทำให้จำนวนประชากรเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว และสามารถฟื้นตัวจากปัจจัยคุกคามต่างๆ ได้ ที่น่าสนใจคือกบเขียวยังเป็นสัตว์ที่ช่วยในการควบคุมแมลง และเป็นตัวบ่งชี้ถึงสุขภาพของระบบนิเวศ การมีจำนวนมากของกบเขียว จึงเป็นสิ่งที่สะท้อนให้เห็นถึงความอุดมสมบูรณ์ของระบบนิเวศในทวีปอเมริกาเหนือ การอนุรักษ์กบเขียวจึงเป็นเรื่องที่ต้องอาศัยความร่วมมือจากหลายฝ่าย ทั้งรัฐบาล องค์กรอนุรักษ์ และชุมชนท้องถิ่นครับ มาถึงตัวอย่างที่ สาม กันแล้วนะครับ นั่นก็คือคางคกอ้อย Cane toad คางคกที่มีถิ่นกำเนิดในอเมริกากลางและอเมริกาใต้ แต่ถูกนำไปปล่อยในหลายประเทศทั่วโลก เพื่อกำจัดแมลงศัตรูพืชทำให้มันกลายเป็นชนิดพันธุ์ต่างถิ่นที่รุกราน และเป็นหนึ่งในสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำที่มีจำนวนประชากรมากที่สุดในโลก เพื่อนๆคิดว่าอะไรคือปัจจัยที่ทำให้คางคกชนิดนี้มีจำนวนมหาศาลขนาดนี้ ปัจจัยสำคัญที่ทำให้คางคกอ้อยมีจำนวนมหาศาล คือความสามารถในการปรับตัวเข้ากับสภาพแวดล้อมที่หลากหลายครับ คางคกอ้อยสามารถอาศัยอยู่ในพื้นที่ที่มีสภาพอากาศร้อนชื้น และแห้งแล้งได้ นอกจากนี้คางคกอ้อยยังเป็นสัตว์ที่มีอัตราการขยายพันธุ์ที่สูงมาก โดยตัวเมียสามารถวางไข่ได้ถึง สามหมื่น ฟองต่อครั้ง ซึ่งทำให้จำนวนประชากรเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว และสามารถฟื้นตัวจากปัจจัยคุกคามต่างๆ ได้ ที่น่าสนใจคือคางคกอ้อยยังมีพิษร้ายแรงที่สามารถฆ่าสัตว์ผู้ล่าได้ทำให้มันไม่มีศัตรูตามธรรมชาติในพื้นที่ที่มันเข้าไปรุกราน การมีจำนวนมากของคางคกอ้อย จึงเป็นสิ่งที่สะท้อนให้เห็นถึงความสามารถในการปรับตัวของสัตว์ชนิดนี้ และเป็นความท้าทายที่ต้องเผชิญกับปัญหาสิ่งแวดล้อม และการบริหารจัดการครับ เข้าสู่ช่วงท้ายแล้วนะครับกับตัวอย่างที่ สอง นั่นก็คือ กบกระทิงอเมริกัน American Bullfrog กบที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในทวีปอเมริกาเหนือ และเป็นหนึ่งในสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำที่มีจำนวนประชากรมากที่สุดในโลก เพื่อนๆเคยสงสัยไหมครับว่าทำไมกบชนิดนี้ถึงมีขนาดใหญ่ และมีจำนวนมากขนาดนี้ เหตุผลที่กบกระทิงอเมริกันมีขนาดใหญ่และมีจำนวนมากก็คือ ความสามารถในการกินอาหารที่หลากหลายครับ กบกระทิงอเมริกันสามารถกินได้ทุกอย่างที่มันสามารถกลืนลงไปได้ ไม่ว่าจะเป็นแมลง สัตว์ฟันแทะขนาดเล็ก หรือแม้กระทั่งนกและงูทำให้มันสามารถดำรงชีวิตอยู่ได้ในพื้นที่ที่มีอาหารจำกัด นอกจากนี้กบกระทิงอเมริกันยังเป็นสัตว์ที่มีอัตราการขยายพันธุ์ที่สูงมาก โดยตัวเมียสามารถวางไข่ได้ถึง สองหมื่น ฟองต่อครั้ง ซึ่งทำให้จำนวนประชากรเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว และสามารถฟื้นตัวจากปัจจัยคุกคามต่างๆ ได้ ที่น่าสนใจคือ กบกระทิงอเมริกันยังเป็นสัตว์ที่มีความสามารถในการปรับตัวเข้ากับสภาพแวดล้อมที่หลากหลายทำให้มันสามารถอาศัยอยู่ในแหล่งน้ำจืดได้เกือบทุกประเภท การมีจำนวนมากของกบกระทิงอเมริกัน จึงเป็นสิ่งที่สะท้อนให้เห็นถึงความสามารถในการปรับตัวของสัตว์ชนิดนี้ และเป็นความท้าทายที่ต้องเผชิญกับปัญหาสิ่งแวดล้อมและการบริหารจัดการครับ แล้วแล้วก็มาถึงตัวอย่างที่หนึ่งสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำที่มีจำนวนมากที่สุดในโลก นั่นก็คือกบ Common Tree Common Tree Frog ครับ กบที่มีการแพร่กระจายกว้างขวางที่สุดในโลก และเป็นหนึ่งในสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำที่พบได้บ่อยที่สุดในโลก เพื่อนๆคิดว่าอะไรคือปัจจัยที่ทำให้กบชนิดนี้มีจำนวนมหาศาลขนาดนี้ ปัจจัยสำคัญที่ทำให้กบ Common Tree มีจำนวนมหาศาล คือความสามารถในการปรับตัวเข้ากับสภาพแวดล้อมที่หลากหลายครับ กบ Common Tree สามารถอาศัยอยู่ในป่า ทุ่งหญ้า สวนสาธารณะ และแม้กระทั่งในเมืองที่มีแหล่งน้ำที่เหมาะสม นอกจากนี้กบ Common Tree ยังเป็นสัตว์ที่มีอัตราการขยายพันธุ์ที่สูงมาก โดยตัวเมียสามารถวางไข่ได้ในปริมาณมหาศาล ซึ่งทำให้จำนวนประชากรเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว และสามารถฟื้นตัวจากปัจจัยคุกคามต่างๆ ได้ ที่น่าสนใจคือ กบ Common Tree ยังเป็นสัตว์ที่ช่วยในการควบคุมแมลง และเป็นตัวบ่งชี้ถึงสุขภาพของระบบนิเวศ การมีจำนวนมากของกบ Common Tree จึงเป็นสิ่งที่สะท้อนให้เห็นถึงความอุดมสมบูรณ์ของระบบนิเวศ และยังเป็นสิ่งที่ช่วยให้เราเข้าใจถึงความสัมพันธ์ระหว่างมนุษย์ และสิ่งมีชีวิตในสิ่งแวดล้อมครับ เป็นอย่างไรกันบ้างครับสำหรับ ห้า ตัวอย่างสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำที่มีจำนวนมากที่สุดในโลก ที่เราได้นำมาสรุปให้ฟังกันในวันนี้ เรื่องราวของสัตว์เหล่านี้สะท้อนให้เห็นถึงความสามารถในการปรับตัว ความยืดหยุ่นของธรรมชาติ ในการเผชิญหน้ากับความเปลี่ยนแปลง ถ้าใครฟังแล้วชอบเรื่องไหนเป็นพิเศษ หรืออยากให้เราสรุปเรื่องอะไรอีก ก็คอมเมนต์มาบอกกันได้เลยนะครับ